กลับมาในช่วงที่สามครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชางประยูนครับเช่นเดียวกันครับเรื่องของการปรนนิบัติผิวกายนะครับให้เรียบเนียนและก็กระชับครับง่ายๆด้วยตัวคุณผู้ชมเองครับแล้วก็ทำได้ที่บ้านด้วยนะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันครับกับประเด็นนี้นะครับกับผู้เชี่ยวชาญครับอาจารย์วิชาญเวชสุวรรณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับวันนี้ต้องถามอาจารย์แล้วล่ะครับว่าเรื่องของการดูแลผิวกายเนี่ยกับการดูแลผิวหน้าอาจารย์จริงมันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงครับ
อา ต่างครับ เนื่องจากว่าผิวกายเนี่ยมีสภาพผิวและเซลล์ผิวที่แข็งแรงกว่า
ครับ
อ่า แต่ผิวหน้าเนี่ยเป็นผิวที่บางและอ่อนโยน
ครับ
แล้วก็ เอ่อ มีปฏิกิริยากับสิ่งที่ อ่า มาเร้า
ครับ
หรือถูกกับผิวเนี่ย
อืม
จะรวดเร็วกว่า
อื
อ่า เพราะฉะนั้นก็ต้องแตกต่างครับ
ม
เพราะฉะนั้นคือจึงสังเกตเห็นว่า
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่สำหรับใช้กับผิวกาย
ครับ
เราจะไม่เอาไปทำที่หน้า
อืมมันมีความแรงกว่าหรือยังไงฮะอาจารย์
ความอ่อนโยนกับส่วนผสมของสารสำคัญที่จะ
อืม
active ต่อผิวเนี่ย
ครับ
ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเซลล์ผิวหน้ากับเซลล์ผิวกายไม่เหมือนกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสารที่ active ก็จะ ก็จะต่างกันด้วย
คือหน้าเนี่ยบางกว่าผิวผิวกาย
อืม ฮะใช่ๆ
เพราะฉะนั้นถ้าเอาเอาผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผิวกายไปใช้กับหน้าบางทีอาจจะแรงเกินไป
ก็จะเกิดอาการระคายเคืองหรือแพ้ได้ง่าย
แต่ถ้าเอาที่ใช้กับผิวหน้ามาใช้กับผิวกาย
ไม่เป็นไร
ใช้ได้
ครับ
ครับอาจารย์ครับจริงๆคราวนี้ต้องถามเรื่องของการขัดตัวบ้างแล้วแหละ
ฮะ
นะครับเราเคยพูดกันไปครั้งหนึ่งเรื่องของการขัดหน้า
ครับ
นวดหน้าคราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการขัดตัวเนี่ยอาจารย์มันต่างจากการขัดหน้านวดหน้าไหมครับ
อ่า ก็ต่าง ก็อย่างที่บอกว่า เอ่อ ความแข็งแรงของผิว
ครับ
นะครับที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นน้ำหนักที่ใช้ในการทำกับผิวกาย
ครับ อืม
ก็จะทำได้มากกว่า
คือแรงได้กว่า
มากกว่า
อืม
ความถี่ในการทำก็ทำได้มากกว่า
ครับ
หากข้อยกเว้นในการทำก็น้อยกว่า
ครับ
ฮะ ครับ
อาจารย์ผิวหน้าเนี่ยอาจารย์เคยบอกว่านะครับผิวแห้งห้ามขัดนะครับหรือเอ่อคนที่ผิวมันขัดได้แต่ต้องไม่เป็นสิว
ฮะ
นะครับคราวนี้ถ้าตัวเนี่ยอาจารย์ตัวเนี่ยบางคนก็มีสิวนะหน้าอกเป็นหลังเป็นแบบนี้ครับทำได้ไหมครับในการขัด
ก็ไม่ควรอีกเช่นกัน
อืม
สรุปแล้วก็คือถ้าหากว่าเป็นกรณีของที่เป็นเม็ดสิวอักเสบอยู่อย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
ก็ไม่ควรที่จะทำ ก็ควรจะรักษาก่อนเช่นกันครับ
ครับแต่ผมจำได้ว่าถ้าเป็นสิวอุดตันทำได้
อา ใช่ ๆครับ
ถ้าเป็นสิวเซียนทำได้
ฮะ ใช่ครับ
แล้วที่ตัวมันมีสิวอุดตันไหมอาจารย์
ก็อาจเป็นได้เช่นกัน
อืมนั่นก็แปลว่าถ้าตัวเป็นสิวอักเสบอย่าเพิ่งทำ
อา ใช่ครับ
รักษาสิวให้หายก่อนแต่ถ้าเป็นสิวอุดตันที่ตัวถ้าถ้ามีนะฮะ
ฮะๆ ฮะ
ก็ขัดได้
ใช่ครับ
อาจารย์ครับคราวนี้ประโยชน์ของการขัดเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงครับในการที่ต้องมาขัดตัวนวดตัวแบบนี้อาจารย์
อา ถ้าหากว่าคุณเอกลองสังเกตดูดีๆ ระหว่างผิวหน้ากับผิวกายเนี่ย
อืม
ผิวกายเนี่ยจะมีส่วนที่หยาบกร้าน
ครับ
และเหี่ยวย่นได้มากกว่าผิวหน้า
ข้อศอกหัวเข่า
ข้อเท้าตาตุ่ม
ข้อเท้าตาตุ่มส้นเท้า
อาฮะหรือบริเวณสะโพกล่าง
อืม สะโพกล่างอยู่ตรงไหนอาจารย์
บริเวณ
ก้น
ก้นด้านล่าง
ก้นด้านล่างอืม
ซึ่งจะต้องสัมผัสกับเก้าอี้
อ๋อ ครับ
เวลาที่เรานั่ง
ครับ
บริเวณจุดตรงนี้จะเป็นจุดสัมผัสกร้าน
อืม
ฮะซึ่งจะไม่เรียบเนียน ไม่นุ่มนวล
อืม
ไม่ไม่ค่อยน่าสัมผัส
อ๋อ ที่บางคนเนี่ยต้องแอบกระซิบนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ยินที่บอกก้นดำ ก้นดำอะไรแบบนี้
ประมาณนั้น
อ๋อ คือมันก็ช่วยได้เหมือนกัน
โอ้ดีทีเดียวละครับ
คือขัดนี่ทำให้มัน มันขาวขึ้นเหรอฮะอาจารย์
อันดับแรกเลยคือมันช่วยทำให้ผิวบริเวณตรงนั้นเนี่ยนุ่มแล้วก็เรียบเนียนขึ้น
อ๋อ ครับ
ก่อนที่จะไปถึง step ของความขาว
อ๋อ
แต่มันจะได้ในเรื่องของความเรียบเนียนแล้วก็ความใสมาก่อน
ครับ
ส่วนความพอมันใสขึ้นไปในระดับเรื่อยๆแต่
ครับ
มันก็อาจจะทำให้ผิวตรงนั้นขาวขึ้นได้
อ๋อ เป็นอย่างนั้นเอง อาจารย์ครับ การนวดเนี่ยนะครับ วัตถุประสงค์จริงๆแล้วเนี่ย มันช่วยในเรื่องอะไรเป็นหลักครับ ผ่อนคลายหรือว่า
โอ้ได้หลายอย่างเลยวัตถุประสงค์ของการนวดเขาถึงได้มีวิธีการนวด
ครับ
หลายแบบมาก
อืม
อ่านวดเพื่อกระตุ้นการไหลเวียน
อืม
นวดเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว
ครับ
นวดเพื่อขจัดผิวเปลือกส้มหรือเซลลูไลท์ที่สาที่สะสมอยู่ชั้นใต้ผิว
ครับ ครับ
อ่าได้หลายอย่างวัตถุประสงค์
อาจารย์ครับ วันนี้เนี่ยผมทราบมาว่าอาจารย์มีนางแบบที่มาสาธิตการนวดด้วย
อ่าใช่ครับ
อาจารย์การนวดเนี่ยผมต้องถามอาจารย์ก่อนว่าถ้านวดเองเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ถนัด
ครับ
อย่างผมเนี่ยให้นวดตัวเองเนี่ยไม่ถนัดต้องให้คนอื่นนวดให้
ครับ ฮะ
คราวนี้ถ้าอยากนวดตัวเองบ้าง ถ้าเราไม่มีเวลาไปให้คนอื่นนวดเนี่ยทำได้ไหมครับ
ทำได้วัตถุประสงค์ของการนวดตัวเองเนี่ยเพื่อเติมความชุ่มชื้นเฉยๆเราก็ไม่ต้องนวดนาน
ครับ อืม
หากก็เน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นทำให้ผิวเรียบเนียนเติมความชุ่มชื้นในกรณีของคนที่ผิวเอ่อไม่ได้หยาบกร้าน
ครับ ครับ
ไม่ได้มีเอ่อการสะสมของเซลลูไลท์ชั้นใต้ชั้นผิวมาก
ครับ
ก็สามารถที่จะนวดเพียงแค่เติมความชุ่มชื้น
เดี๋ยวนะอาจารย์มันช่วยลดเซลลูไลท์ได้ด้วยเหรอ
อ่าขึ้นอยู่กับส่วนผสม
ครับ
ว่าครีมชนิดนั้นๆนะมีส่วนผสมของสารสำคัญอะไรที่ให้
ครับ
active อะไรต่อผิวเวลาที่เราทำมันก็จะไปทำปฏิกิริยาแบบนั้นตอบกลับมา
อื ม ครับ อย่างวันนี้ผมเห็นมีผลิตภัณฑ์ตั้งอยู่ สี่ ชิ้น
ฮะ
สี่ อย่างเนี่ยฮะอาจารย์
ครับ
ถ้าอาจารย์แนะนำพร้อมกับเล่าเรื่องของการที่วันนี้มีการสาธิตการนวดไปด้วยเนี่ย
ฮะใช่ครับ
ได้ไหมครับอาจารย์
ได้ยินดีครับ
อาจารย์เริ่มต้นจากตัวแรกเลยครับ
หาอยู่นี่อันนี้อยู่สี่ชิ้นนี้อยู่ในชุดของ Dramatic ทั้งหมดเลย
ครับ
หาก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอ่อช่วยปรนนิบัติผิวกายทั้งในเรื่องของการนวดการขัดแล้วก็การลดเซลลูไลท์ที่สะสมอยู่ใต้ชั้นผิว
อืม เขาเรียกว่า เหลาหุ่นได้ไหมอาจารย์
เหลาหุ่นคล้ายกับเหลาหน้าแต่ว่า <laughs> ก็คล้ายๆกันเนาะก็คือทำให้รูปหน้าเรียวเล็กขึ้นหรือทำให้รูปร่างเพรียวขึ้นนั่นเอง
ได้ไหมได้ไหม ครับ คือถ้าเหลาหน้าเนี่ยทำให้หน้าเนี่ยเรียวตามที่ใจต้องการ
อืม
แต่แบบนี้ถ้าบอกเหลาหุ่นได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้สิ
ได้นะ
อ่าเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเราดูอ้วนขึ้นก็คือไขมันที่สะสมอยู่
ครับ ครับ
หรืออ่ามันไม่เรียบเนียน
ครับ
มันเป็นผิวมันเป็นเหมือนกับอ่าเป็นคลื่นเป็นลอน
อ่าเป็นเปลือกส้มแบบนั้น
เป็นเปลือกส้มอ่ามันก็จะทำให้ผิวที่ไขมันหรือเซลลูไลท์ที่สะสมบริเวณชั้นนั้นแตกตัวเรียบเนียนขึ้นแล้วก็ถูกขจัดไป
ครับ อืม ครับ
ในกระบวนการของขจัดของเสียของร่างกาย
ครับ อาจารย์ครับ แล้วคนที่ผิวแตกลายแล้วมันช่วยได้ไหมครับ
ก็ด้วยช่วยได้เช่นกัน ตัวผมเองนี่ผมก็เคยมีประสบการณ์กับผิวที่
แตกลาย
ไม่ใช่ไม่ใช่แตกลายโดยตรงแต่เป็นผิวที่ดำคล้ำที่เกิดจากการเสียดสีที่ตัวเราทำตัวเราเอง
ครับ ผมไม่ถามอาจารย์นะว่าตรงไหน แต่ว่าอาจารย์ลดมันยังไงครับ
ก็โดยการขัดแล้วก็การบำรุงผิวที่เข้มข้น
อืม อื
เพราะผิวผิวบริเวณที่ถูกการเสียดสีรุนแรงเนี่ยมันมักจะ
ม ครับ
มันมักจะดำนะ
อาจารย์ทำเองใช่ไหม
ทำเองครับ
อาจารย์ใช้ตัวไหนครับ นี่สีตัวนี้หรือเปล่าครับ
อ่าผมใช้จริงๆแล้วมันจะมีอยู่ในชุดของเรามันจะมีแพทรีนา
ครับ
ที่เป็นครีมขัดผิว
ครับ
อีกหนึ่งตัว
ครับ
สำหรับผิวกายอันนั้นจะเป็น
ครับ
Body Salt Scrub อยู่ในชุดแพทรีนาแต่ว่าอันนี้ก็ใช้อันนี้ก็ใช้ได้ในวัตถุประสงค์เดียวกัน
ครับ อืม ตัวนี้คืออะไรครับอาจารย์ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็น Dramatic Exfoliating Body Massage Cream
ครับ
ก็จะเป็นตัวที่ใช้นวดและขัดผิวกาย
ไปพร้อมๆกัน
ไปพร้อมๆกันเพราะมันมีส่วนผสมของครีมที่เข้มข้นมากสามารถทำการขัดได้นานมาก
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เติมความชุ่มชื้นในขณะที่ขัดด้วย
ครับ
แล้วก็เหมือนกับนวดผิวกายไปด้วยในเวลาเดียวกัน
อื ม
แล้วก็ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่หมองคล้ำเสื่อมสภาพให้หลุดออกไปด้วยในเวลาเดียวกัน
ครับ อาจารย์วิธีการใช้เนี่ยใช้เองหรือคนอื่นต้องต้องใช้ให้เราอะไรแบบเนี้ยอาจารย์
ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าสมมุติว่าเรามีมีรอยหมองคล้ำ
ครับ
หรือว่าจุดที่หยาบกร้าน
ครับ
นะครับมากแล้วอยากที่จะใช้เวลาในการมันก็ต้องใช้เวลาในการทำที่นานกว่า
อืม อืม นานขนาดไหน
ก็ ปกติแล้วถ้าสมมุติว่าอย่างประสบการณ์อย่างที่ผมเวลาไปเข้าสปา
ครับ ครับ
เวลาที่จะทำการทำ body salt scrub หรือ body scrub เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยทีเดียว
อืม นั่นคือนวดเองคงไม่ไหว
ทั้งตัว
คงไม่ไหวแน่นอน
อันนั้นคือทั้งตัว
ครับ
ครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำแค่เฉพาะส่วนเนี่ยมันก็แค่แป๊บเดียวก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องดูตัวเราเองว่าผิวตรงบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันมีความแข็งแรง
ครับ อืม อืม
มันหนาหยาบกร้านขนาดไหนหรือว่ามันอ่อนบางขนาดไหนถ้าเรารู้สึกว่าผิวมันเริ่มแดงแล้วหรือเราเริ่มรู้สึกว่าเจ็บหรือแสบหรือระคายเคืองแล้วเราก็ต้องหยุดไม่ใช่ว่าขัดครั้งเดียวแล้วจะเอามันทำให้ได้ผลดี
ครับ อืม ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่
มันต้องต่อเนื่องใช่ไหมครับอาจารย์
ต้องทำใช่ครับมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปถึงจะดีกว่า
อาจารย์ครับนานเท่าไหร่ใช้ใช้ครั้งหนึ่ง
นานเท่าไหร่ใช้ครั้งก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวอย่างที่เป็น
อื
นะฮะว่าถ้าสมมุติว่าสภาพผิวที่แข็งแรงหนาหยาบกร้านและมีปัญหามากเราก็สามารถทำได้บ่อย
ม ครับ เราเว้นช่วงได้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 มากที่สุดเท่าไหร่น้อยที่สุดเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
ผมว่ามากที่สุดไม่น่าจะเกินอาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์หนึ่งไม่ควรเกินสองครั้ง
ครับไม่เกินเกินสองครั้ง
แล้วถ้าน้อยที่สุดล่ะฮะ
ก็เดือนละหนึ่งครั้ง
เดือนละหนึ่งครั้ง
ตามตามระบบกลไกการผลัดเซลล์ผิวของธรรมชาติ
อาจารย์บอก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน
ฮ่าฮ่าใช่ครับใช่ครับ
ครับ อาจารย์คราวนี้ตัวนี้วิธีการใช้เขาใช้กันยังไงครับ
ก็ต้องอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายเช็ดตัวให้แห้งก่อนให้เรียบร้อยแล้วก็ป้ายเนื้อครีมในบริเวณที่เราต้องการที่จะสครับมัน
อืมอืมอืม ครับ
ในปริมาณที่มากพอสมควรเพื่อให้ตรงนั้นเนี่ยลื่น
ครับ สมมุติว่าบางคนบอกข้อศอกด้านหัวเข่าด้าน
ก็ทำแค่ตรงนั้น
ได้
ไม่จำเป็นต้องไปขัดทั้งตัว อันนี้ในกรณีของเราที่เราทำดูแลตัวเองที่บ้านครับใช่ฮะ
ม ทำเองอืม วิธีการใช้คือใช้ในปริมาณที่เยอะไหมครับสมมติว่าเอ่ออยากจะขัดข้อศอก
ฮะ
อย่างเงี้ยฮะอาจารย์
ผมว่าในในแต่ละจุดน่าจะสักประมาณหนึ่งนิ้วโป้งแหละ
แค่นี้เอง
อ่าหนึ่งนิ้วโป้ง
โอ้อาจารย์กระปุกใหญ่ขนาดนี้นี่ขัดได้นานเลยนะ
นานถ้าสมมุติว่าเราทำเฉพาะส่วนนะ
ครับ
นานทีเดียวครับกว่าจะหมด
ครับอาจารย์คราวนี้พอเราตักออกมาตักครีมมาจากกระปุกแล้วเนี่ยอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเช็ดตัวให้แห้ง
ครับ ครับ
แล้วเราก็นำครีมนี้มาขัด
ใช่
การขัดนี่เพื่อช่วยทำให้เรื่องของความกร้านเนี่ยลดลง
ใช่ใช่ครับแล้วก็เติมความนุ่มนวลที่ได้จากมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ oil ที่ผสมอยู่ในเนื้อครีม
อืม ครับ
ก็จะเข้าไปช่วยเติมความชุ่มชื้นทำให้ผิวตรงนั้นเนี่ยนุ่มนวลขึ้น
ครับอย่างวันนี้เนี่ยครับอาจารย์นางแบบที่อาจารย์พามาเนี่ยครับ ตอนแรกในขั้นตอนแรกเนี่ยอาจารย์ใช้การขัดนี่ก่อนด้วยใช่ไหมครับ
ฮะใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
วิธีการขัดของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ขัดยังไงครับ
อาการขัดการขัดตัวไม่เหมือนการขัดหน้า
อืม
การขัดหน้าเนี่ยเราถูไปถูมาไม่ได้
การขัดหน้าผมจำได้อาจารย์บอกขัดเหมือนก้นหอย
ก้นหอย
ใช่ไหมใช่ไหมอาจารย์
ก้นหอยก้นหอยนั้นนวดหน้า
ขัดเอ่อ up and out
up and out up and out ใช่ใช่
อ่าคือยกขึ้นดึงออกยกขึ้นดึงออกแบบนั้นใช่ไหมครับ
อ่าครับตะวันออกเฉียงเหนือ ครับลูบออกอย่างเดียว one way
อืม ลูบออกอย่างเดียว ครับ
ไม่ย้อนกลับ
ครับ
ฮะแต่สำหรับการขัดเนี่ยเราสามารถที่จะถูไปถูมาได้
คือถูตัว
ครับใช่ใช่ใช่
อย่างที่อาจารย์บอกว่าถูได้แรงกว่า
ใช่ได้แรงกว่า
โอ้โหอาจารย์
และย้อนกลับได้
ยังยังสนใจอยู่เลยครับแต่เดี๋ยวพักกันก่อนดีไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อเรื่องของนางแบบที่อาจารย์พามาวันนี้นะครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย Giffarine Secret White Body Lotion ครับอยากให้คุณมีสุขภาพผิวที่เนียนเรียบกระชับแล้วก็ได้สัดส่วนครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาพูดคุยกันต่อพักกันครู่เดียวครับ